บอกเล่าความรู้สึกผ่านเสียงเพลงจนกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งมาดเกาหลี โฬม อาร์สยามนะคะ นักร้องวัย ยี่สิบหก ปีในสังกัดอาร์สยาม มีผลงานเพลงอรุณสวัสดิ์และคิดถึงจนนอนไม่หลับที่สร้างชื่อเสียงจนกลายเป็นที่รู้จักค่ะ ล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ปล่อยเพลงที่ทำด้วยความตั้งใจเพื่อมอบให้กับผู้หญิงที่ตนเองแอบชื่นชอบมานาน สอง ปี โดยโพสต์คลิปนะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ นั่นก็คือสาวโบว์ เมลดาที่เพิ่งจะโสดหมาดๆค่ะ แถมยังมีแคปชั่นบอกว่าเมลดาโรมิโอแล้วก็วงเล็บ Demo นะคะ ผมพยายามทำเพลงนี้ให้จบภายในหนึ่งคืน แต่ดูเหมือนเพลงของหนุ่มโฬมจะส่งถึงผู้รับเป็นที่เรียบร้อย เมื่อสาวโบได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นไอคอนขอบคุณที่หนุ่มโฬมแต่งเพลงให้นะคะ แถมโบยังบอกว่าไม่เคยคิดว่าจะมีใครมานั่งแต่งเพลงให้ด้วย นอกจากนั้นคุณแม่ของสาวโบก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเพลงติดหูเนื้อหาดีมาก ฟังแล้วแอบเศร้าๆ ขอให้เพลงนี้ดังๆ ขอบคุณนะลูก หนุ่มโฬมไม่รอช้าตอบกลับคุณแม่ทันทีว่าขอบคุณครับ งานนี้ต้องยกนิ้วให้กับความแมนของหนุ่มโฬมไปเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ